นี่เจ้าสาวปทุมวันลูกสักครั้ง อยู่กับท่านสิทธา เด็กก็มาไล่ปี เดิมเป็นลูกของพระไม่ยอมพ่อแม่ของเจ้ามวย แต่เอ็นดูชูช่วยด้วยปราณี ตั้งแต่เด็กมาจนเจ้า19 ปี ก็พอดีบุรุษหนึ่งก็ถึงมา คือควาใจแสงประสิทธิ์ เหมือนดังว่าลิขิตส่ง จนพบจอมยงก็เกิดรักใคร เสน่หา จะรักกันชอบกัน ด้วยฉันพาอยู่กันมาจนมีลูกเดี๋ยวนี้สุดผูกพัน มาบัดนี้ พระแสงประสิทธิ์โดก็ได้ปิดประกาศ ทราบมาถึงอาวาสทุกสิ่งสั่ง แสงประสิทธิ์นั้นรอนจิตอยู่กลางกัน ว่าพระองค์ทรงท่านอก็สั่งมา นั่นแหละ ว่าชายแสงประสิทธิ์เวลานี้ก็ทางการบ้านเมือง ได้สั่งมาเรียกตัวกลับโดยกระทันหัน ถึงการกลับไปครั้งนี้ก็มีงานสำคัญ คงจะเป็นงานที่เกี่ยวกับทางราชการ เพราะองค์พระราชานั้นก็ได้ส่งมอบหมาย ความไว้วางพระทัยไว้กับขวาชายแต่พระองค์เดียว ในราชอาณาจักรขวาสร้างในโอกาสต่อไป แต่นี่มันก็เกิดมีปัญหาอยู่ว่า มันเกิดมีปัญหาผูกพันกันครับเจ้ากับปทุมวัน เพราะอยู่กันจนกระทั่งว่ามีลูกมีเต้า แต่ที่จริงแล้วไม่ควรจะให้เรื่องอย่างนี้เกิดมีขึ้นแต่ว่า ไอ้การรักการชอบกันนี่มันอยู่ที่หัวใจ เป็นเรื่องสำคัญ ความรักนี่มันเกิดมาจากความ สงสารและความเห็นใจ และเกิดมาเป็นรักแท้ขึ้นมา พระแสงประสิทธิ์ก็รัก เจ้าปทุมวันต่างๆที่ปทุมวันนี่ก็เป็น แต่เพียงลูกที่อยู่ในสกุลของพราหมณ์ ถึงถ้าจะเทียบเคียงกับศักดินาฐานะแล้วก็ว่าควร คู่กันไหม แต่ควาชายก็ได้ส่งปรารภอยู่เสมอว่า ความรักของควาชายนั้นจะเป็นความรักที่อมตะ และจะไม่ทอดทิ้งเจ้าปทุมวันก็ดีแล้วแหละ ขอให้เจริญเจริญและขอให้สุขีสุขีมาตามที่พึงปรารถนา ซึ่งไม่เห็นแก่ เจ้าปทุมวันก็ขอให้ควาชาจงได้คำหนึ่งซึ่งเลือดหรือพระโลหิต ของพระองค์ท่านยศหนึ่งที่กำลังตกติดอยู่อย่างดินแดน ป่าดงพงหลวงนี่ก็คือเจ้านู่น้อย ซึ่งกำลังจะลืมตากัน ซึ่งได้ลืมตามามองโลกแล้วนี้ นี่และเด็กตาดำๆนี้คือเป็นเรื่องสำคัญ การ เป็นผัวเป็นเมียกันเรียกว่ายังไม่ถูกต้องตามกฎหมาย เรียกว่าถ้าพูดกันตามหลักของกฎหมายก็จะต้อง มีการจดทะเบียนสมรสกัน นั่นจึงได้ชื่อว่าเป็นผัวเมียกันถูกต้องตามกฎหมาย ผัวเมียคู่ไหนที่ยังไม่มีทะเบียนสมรสนั้นแสดงว่ายังเป็น ความรักที่เถื่อน ก็ไม่ผิดอะไรกับที่ว่าเป็นชู้กันอยู่ นะ เป็นความรักที่ยังไม่สุกเป็นความรักที่ดิบๆอยู่เลย ทีนี้เวลานี้ก็ ยังไงเสียก็ถึงไม่ทะเบียนสมรสก็ดี ไอ้ตัวนี้ตัวทะเบียนสำคัญ ไอ้ตัวตาดำๆนี่ เรียกว่าเป็นทะเบียน นั่นนะ ทะเบียนกินข้าวได้ <laughs> กินนมได้ ทะเบียนก็ อาจารย์ครับถึงแม้ว่า ผมจะเดินทางกลับไปสู่นครฟ้าสางเนี่ย ก็จะใช่ว่าจะกลับไปแต่เพียงลำพัง ลูกเมียของข้าพเจ้านี่ก็จะนำกลับไปด้วย ตามที่เคยได้เข้าให้คำมั่นสัญญาไว้กับน้องปทุมวันแล้วตั้งแต่ไหนแต่ไรมานะ แล้วก็วันของพี่ก็เช่นกัน ควรจะได้เตรียมตัวเตรียมการเพื่อจะเดินทางไปกับพี่ ไปสู่นครฟ้าสาง
พี่สิทธิ์แน่ใจเหรอคะ
แน่ใจอะไร
ว่า เมื่อวันไปนครฟ้าสางน่ะ ชาวเมืองฟ้าสางน่ะก็จะมีปิดปากหัวเราะเยาะ เย้ยหยันพี่ว่าพี่น่ะ คงจะเป็นคนสิ้นร้ายไม่ตอกแล้วเนี่ย
โอ้ พี่ไม่กลัวไอ้คำครหานินทาอย่างเด็ดขาด ในเมื่อเรารักกันสักอย่าง
จริงอยู่แต่ว่า วันนะพี่ก็รู้แล้ว
ใช่รู้กันแล้วโอ้ เราจะมาเอาฐานะ เอามาเป็นเครื่องตัดสินชี้ขาดเรื่องความรักกันนี้มันไม่ถูก นะ เพราะฉะนั้นเธอไม่ต้องคิดอะไรมาก เตรียมตัวแล้วก็นำลูก เดินทางไปแล้วก็ สงสัยว่าจะต้องไปวันนี้ด้วยเพราะว่าทางบ้านเมืองนั้นก็ได้สั่งมาเป็นการด่วนที่สุดเลยทีเดียว ยายก็สั่งมาด่วน พาลูกเราไปด้วย
โอ้ลูกของแม่ โอกาสนี้ แม่จะได้พาลูกไปยัง บ้านเมืองของพ่อ ลูกดีใจไหมลูก แม่ค่ะหนูดีใจค่ะดีใจที่ได้ไปเห็นหน้าปู่ได้เห็นหน้าย่า โอ้ย่าและปู่ ของหนูนั้นได้ข่าวว่า ท่านเป็นพระเจ้าแผ่นดินไม่ใช่เหรอฮะแม่ จะลูก
ได้ดูจริงๆ พูดเจ้าปากคอเหมือนต่อยอ้อย นั่น พอมันฉลาดแหมมันก็ไม่โม โลกมันออกมาก็ เรียกว่ามันติดเลือดพอมันขึงมันติดเลือดแม่มันขึง แต่ว่าปันเน่ ปัจจุบันเจ้าควรไป แต่การไปนะกูขัดขานทักอย่างในเรื่องการผ่าเด็กผ่าเล็กไปผ่าลูกผ่าเต้าไปนะ มันเป็นการลำบากเพราะหน้านี้เป็นหน้ามรสุมค้นขวามันก็ตกไม่คาดวัน เกรงว่าไปในกลางลู่กลางทางกลางทุ่งกลางป่า เกิดมีค้นขวาตกลงมาแล้ว ก็จะทำให้เด็กนี่เกิดเจ็บไข้ได้ป่วย เมื่อเกิดเจ็บไข้ได้ป่วยขึ้นมาที่นั่นก็ลำบากเพราะ เราหายางาหม้อที่ไหนก็ไม่มีในดงในป่า ไหวกับกูได้แค่นี้นะลูกไม่ต้องพาไป
โอ้แต่ว่าอย่าลืมว่า แดงน่ะยังกินนม
ซึ่งกินนมก็ไม่ปรือบรรดาชาวบ้านแถบนี้ก็เป็นผู้ที่เต็มด้วยความเอื้ออารี คอยข้อช่วยข้อเลือกก็ให้มาเป็นแม่นมมันแต่คงไม่เท่าใดก็คงจะ ทุ่มนุ่มแล้วเพราะอายุ ก็แก่ๆจะเข้าไปจ้ำควบแล้ว พูดได้สารพัดอย่างแล้ว
แดงอยู่กับหลวงปู่ได้ไหมลูก แม่จะไปไม่ช้าแดงคงจะไม่ดื้อ
นะ แดงคงจะไม่ดื้อหรอกนะ แดงอยู่กับหลวงปู่ที่นี่ลูกนะ
ถ้าอย่างนั้นแดงจะอยู่กับหลวงปู่ที่นี่ แดงจะไม่ไป ขอให้พ่อและแม่นะจงโชคดีไปเลยนะ อย่าลืมว่า พ่อไปในเมืองแล้วก็อย่าลืมซื้อของที่แดงปรารถนา มาให้แดงด้วย
อะไรลูกต้องการอะไรนะพ่อจะซื้อมาให้ลูกทั้งนั้นเลยนะโอ้คนดีของพ่อดี พ่อแสนที่จะรักพ่อแสนที่จะห่วงลูกของพ่อพ่อไม่อยากจะจากลูกของพ่อไปแต่พอไปเสร็จธุระเรียบร้อยก็จะกลับมาหาลูกของพ่อ
ค่ะ แดงต้องการจะได้ตุ๊กตาสวยๆแดงต้องการจะได้รถเล็กๆสักคันหนึ่ง
เอาละพ่อจะซื้อมาให้
แดงอยากทานขนมเค้ก แดงอยากทานโอวัลติน
พ่อจะซื้อมาให้ ขอแต่ว่าแดงได้อย่าดื้อก็แล้วกัน ว่างแล้วโลกก็โลกเจ้าโลกนาย โลกจักเจ้าเล่งเจ้าข้อเจ้าต้องการไปนั่น ทำไมเมื่อโลกเรา โลกเจ้าโลกได้ก็ว่าอย่าดื้อนะลูกนะ ไม่ดื้อแล้ว เราก็ได้ของดีมา เรา แต่เพื่อได้ของดีมาตัว พอได้เข้าไปนอนกับเมียเมา มาเต็มนุ่นมันซะแล้วคือว่า เรามาบ้านถึง
ยายไม่เปิดประตู ไม่เปิดประตูใจ ติบใจอ้อมเลยนะจ๊ะ
ไม่อยากกลัวเราเปิดได้ ตีนมาตึงชอตึงชอมาไม่รู้ไปเหยียบโคลนมันได้ไหม เมียปูผ้าปูบ่อไว้ข้าวพลุงขึ้นไป แล้วว่าจะลอยมาทางพี่ ตำบลเจนอน ไปนอนกับเมียนอนทางซอกปลอกโลกที่ได้ก็ได้โลกซอกปลอกนั่นแล้วมา แล้วตัวโลกเราหยัดผมเกิดมาแม่ อันประวาอย่าไปไหนนะลูกนะอยู่บ้านนะเอ้า ไปเลย ไปกัน ว่าไม่อย่าไปว้า นั่นเลย ทำยอดนะ จัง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 เถิบดอกจานไปโอ้ ช่วยมาตึง ตีตายโลกมัน หลอกวานไส้แล้วนะ วานกูด้วยตีวานกูด้วย อันนั้นโลกญาติจอก โลกถึงไม่ต้องประกอบ เราวิญญาณญาติจอกมันมาก็เดี๋ยวลอยวอนนี่แล้วมัน ไม่เทไปโกดหน่อยนะโยวิญญาณเด็ก รอในโยก็ อุดประตูใช่ไหมแล้ว คนทำมั่นกันมา เด็กไม่ประตูเด็กเข้า เดี๋ยวลอยเพนผ่านเนี่ยมัดท่า ได้คนรอกคนหาผ้าไปหลอดใช่แล้วแล้ว ตอนเป็นแล้วแล้ว เขาว่าในโบ้คนแหละพวกจนในโยก็ตอนกันตะกูแล้ว วิญญาณสักคลูกมาเทโบเทไม่ตอนเนี่ยพวกเนี้ยพวกขี้เมา พวกเนี้ยอย่าต้อยอย่าต้อย บังข้าวมาเกิดเทโบเมาแต่จังอู้อยู่ว่า วิญญาณสักคลูก ได้โลก ที่ไม่ทุ่มประกอบแบบอะไร แล้วลูกเจ้าลูกนายวะนะพ่อฮะ ซื้อรถเล็กๆมาให้ลูกเหรอ ก็เราได้จอกว่าปองทำลูกหล่อให้มันรุ่นตาย <laughs> ไม่ปักใจแล้ววันทั้งนี้อยู่ ไปเลยทำนัวทำไรปลักโม่นัว เดี๋ยวเห็นแต่ด้วยตาแต่ว่าไม่เดี๋ยวเกลือกปลักอยู่ พ่อฮะลูกเจ้าลูกนายหนูกินขนมเค้กขนมเค้ก หนูกินโหลวานจีน ของเราแม่กินหน้าหม้อ กินหน้าหม้อกับเกลือ กินข้าวเขยจี มันดี มันไม่ตามเหมือนกันนะบางวันเช่นว่า เราไปไหนๆวันนี้แต่ว่ามันแล่ไว้ก่อนว่าวันไหนเราแกงปลาเต็มเต็มหม้อ แกงเต็มเต็มหม้อต้มดูกหมูเต็มเต็มหม้อ พอว่า โลกโจรลงนะขับนั่นแหละขับน้อย พอเราไปกี่ว่าพอให้ล้างดัน พอไปจะเร็วกินแกงเล่นดีว่าเอ้ย ตุ้มข้าวในครัวหยัดมันชาตินะ ยังเลือดแต่น้ำดอกอย่างไว้พอกับแม่มัน นั่นเนี่ยก็ว่าลูกมาก็ได้ไปกินน้ำข้าวน้ำแกงมัน จริงยำแตกเลือดชาติ แม่ นี่หลวงเจ้าหลวงนายก็เลยอาจารย์แม่ นายเกิดแต่บางครั้ง ทำไมเกิดรูบาตรงมา เนี่ยกูกันนะลูกกู ได้ลูกกันเหรอมึง ลูกกูเทไม่เกิดแต่เมียกูคนเทไม่ได้เถียง เรามาเล่นมึง หาไปได้ลูกนะ เวลานี้ก็ได้เวลาสมควรนะ
แดง แดงอยู่กับหลวงปู่ลูกนะ แค่แม่แดงจะอยู่กับหลวงปู่ แม่จะ ให้แดงหลับซะก่อน
นะพาไปมันหลับซะก่อน
ถ้าหากว่าก็ยังไม่หลับนะ วันคงไปไม่รอดแน่ๆเลยค่ะ
นั่นแหละลูก
อาจารย์ นอนแล้วเถิดนะแดงของแม่
แดงของพ่อ จงนอนซะนะลูกนะ หลับซะ
นอนซะนะลูกนะ เอ้ย
กว้างนะกว้างนะก็ให้ลูกเขานอน
นอนซะนะ นอนลูกนะหลับได้หลับตาซะลูก
หลับตาซะลูกนะ เอ้ย อายุ ยาว วาเรตรุน เอ่ยเจริญสี พระเพื่อนที่อายแห่งน้องเอ่ยของสมร งามองค์ งามพอ เอ่ยอ่อนซ้อนเอ่ย ดังอับ ซ้อนหยาดฟ้าเอ่ยลงมาเอ่ย แม่คุณเอ่ยคอยบอกเคยพบเจ้า สองนางรำไสู่เจ้างามตา หญิงได้ไปเหมือน สองเพื่อนแป้งงา แต่คอย ดูมาลักษณะบ่ปาน กลับแล้ว แล้วเพลงแต่ก็ร้องให้โลกนอน เราไก่เตือนกันเตือนทั้งบ้าน โลกเศร้ากี่ครานมานอนได้แม่ปลุก ช่วยได้ดำกว้านดำกว้านไม่แย่งว่านดังปลุกเน่งเสียเด้ง เพลงกูบ้านเพลงอ๋อขัดเพลงกับที่ชาวบ้านเว้ย นอนได้แม่ปลุกโลกเศร้ากี่ครานกัน น่ะไก่ข้าวมันทำรังใต้อ้อย ตัวเท้านิ้วก้อยส่วนไข่มันเท้าข้อมือ แน่ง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  ช่วยได้ดำกวน ไรเร็วอย่างนั้นจอบลาวไอ้มึงก็มาหลัน หลับแล้ว ลาก่อนนะนั่นแหละลูกทีนี้เจ้าปทุมวันนั้นจะได้ไปศึกษาชีวิตความเป็นอยู่ของเจ้าเมือง แล้วจะได้เกิดข้อเปรียบเทียบว่าคนที่อยู่ในเมืองนั้นเขาอยู่กันปันปื้อ เราจะได้กลับมาเกิดข้อเปรียบเทียบ นะแล้วก็ได้ไปศึกษาตามใจของชาววังและพ่อพ่อแม่พ่อของเจ้าด้วย ต้องลงใจว่าจะเอาไปด้วยกันวันนี้ ถ้าจากว่ากูเตรียมไว้ด้วย ถ้าจะนะช่วยรักษา แต่อวยพรในตาวรวัฒนา แล้วเรารีบอแม่น้องซาเลย นะผมก็พอดี น้อง แสงประเทศบอกว่าชวนไปกัน เพราะว่าโยเกิดโยไม่ โรที่ว่าในเมืองกันก็โยกันมันคือ รถร่าได้ยินแต่เสียงมันออกมาเน้น อ๋ออีไปเล่รถเด้อนั่น ไปจบดีแต่ว่านั่นได้แปลกหูแปลกตาอย่าพูดอย่าเล่น เราเป็นคนบ้านนอกกองหน้าได้ชื่อว่า หน้าบางถึงตีนหน้ากันดิไม่เหมือนคนในเมืองคนในเมืองนะตีนก็บางแต่หน้าก็ไม่บางเหมือนเรา เพราะฉะนั้น เห็นในไรกันแล้วอย่าพูดอย่าแรงสิไปดูปิดตาเดี๋ยวเจ้าเมืองมีปิดปากว่าเรา ฮะ คิดตึงชื่อเสียงคิดตึงเกียรติของผู้ที่เขาพาไปเดี๋ยวแซงประเทศปล่อยเสียเจอครับครับให้เบื่อกับเบื่อลาก่อน ผมไม่เบื่อรักว่าให้โมนูร้องคนหรอก ที่ป่อ โอ้หลอด มึงเนี่ยสำคัญอ๋อ อย่าระวังไงแต่ก็พูดมาเรื่อยก็ได้อย่าจะไปพูดไปแล้ว เอาไม่ใช่บ้าอยู่หรอก นั่นแหละดับกันแล้ว ก็เรียกว่าแม่พูดแม่แล้ว ว่าเอ๊ะอะไรแปลหูแปลตาอย่าพูดอย่าแรงอดทราบนะเผื่อต้องการอยากรู้ เฮ้ยไม่ต้องเตือนหรือเสียชานนั่นคนชานไม่ใช่ ฉันเที่ยวมาหมดแล้ว เมืองนอกเมืองหน้า อเมริกา เยอรมัน ออสเตรเลีย ลังกา อิสราเอลอียิปต์ ไปมาหมดแล้วไม่บอนบ่อย โยบนั่นนะแล้ว ไม่ต้องว่างกันแล้วกันบอกว่าแต่ว่าตัวเองทำหน้าที่ตัวเองก็ดีนะอย่าไปก้าวก่ายหน้าที่คนอื่น หน้าที่สิทธิของตัวเองก็คืออยู่ภายในขอบเขตจำกัดเสียสมบัติแห่งนี้หน้าที่ก็คือบำเพ็ญศีลภาวนาไม่ต้องมาเจ้าก้าวก่ายหน้าที่คนอื่น นี่มันนะ ไม่รู้จักไรคนมันเอง ว่ากับปริชิ จริงนะลูกไม่รู้จักคำว่าปูชนียบุคคลใช่ ทีนี้ ผมนี่ก็เหมือนกันนะ ผมไม่รู้จักไรเหมือนกันอ๋อ แต่ว่ากับพระฤาษีผมก็รอมนับถือ เพราะก็กินแล้วว่ามึงนี่ไม่ใช่เป็นคนต่ำๆ มึง จ้าพุทโธ ตาคำก้าวต่อรุงขึ้นเดินที่เดินพนาดร้อนทางหลัดไม่มงกรุงใหญ่15 วันชวนกันรีบคันไหลตึงกรุงไทยกว่าร่าง ตอนกลาง ตึงกรุงไทยกว่าร่าง อย่าเดินตอนกลาง